ไม่ต้องนั่งที่เดิมก็ได้นะ เรามาถึงแล้วก็นั่งข้างหน้าเลย ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะ เห็นไหมว่าเรา ยึดทุกอย่างเป็นเจ้าของ ถ้าลองท่านเดินไปแล้วมีใครมานั่ง ที่ที่ท่านนั่งเมื่อกี้เนี่ย ท่านจะฉุนกึกขึ้นมาเลย มันจะกึกขึ้นมาเลย อะไรคนนี้ อยู่ๆมานั่งที่เรา แปลก ที่มีตั้งเยอะมานั่งที่เรา ทำไมถึงที่เราล่ะ เวลาเราไปสัมมนาที่ไหนโรงแรมไหนที่มันมีห้องน้ำเยอะๆเราใช้ไม่ค่อยคุ้มละเพราะเราเข้าห้องเดียว เราเคยเข้าห้องไหนเราก็เข้าอยู่ห้องนั้น นี่คือธรรมชาติของรูปนาม เราไม่รู้เรื่อง รูปนามเขาทำเขาเองเราไปยึดเขาเฉยๆ วันนี้มาทำยังไงให้มันเห็นความจริง มันจะได้ปล่อย เดินจงกรมนั่งสมาธิ การบรรลุธรรมไม่ใช่บรรลุธรรมจากการเดินจงกรมนั่งสมาธิ แต่การเดินจงกรมนั่งสมาธิ เป็นอุปกรณ์ เป็นสิ่งที่เกื้อกูลสนับสนุน ให้เกิดปัญญา เป็นสิ่งหนึ่ง เมื่อการเดินจงกรมนั่งสมาธิทำให้จิตตั้งมั่น ความตั้งมั่นของจิต ก็จะเห็นการเกิดดับในฐานทั้งสี่ คือกายเวทนาจิตธรรม เมื่อเห็นการเกิดดับในฐานทั้งสี่คือกายเวทนาจิตธรรม จะเกิดปัญญาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เมื่อเกิดสัมมาทิฏฐิก็จะพ้นไปจากโคตรปุถุชน เข้าสู่โคตรของอริยชน จากนั้นก็จะเห็นความจริงมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะความตั้งมั่นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะ บางท่านฟังรู้สึก เบิกบานเข้าใจแจ่มแจ้ง ฟังแล้วสนุกมันลื่นเริงในธรรมนะกับสิ่งที่ได้ยิน อันนั้นก็เป็นเครื่องวัด ว่าฐานจิตของท่านเข้าไปใกล้มากหรือไม่ก็ดีไม่ดีข้ามไปซะแล้ว แต่ถ้าฟังแล้วมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องไม่รู้พูดอะไรนะ ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ท่านจะแปลกใจเมื่อถึงวันท้ายๆหากท่านกลับไปฟัง MP3 ชุดนี้อีกครั้งหนึ่ง ว่าทำไมท่านถึงรู้เรื่อง หากท่านเคยดูหนังที่เขาฉายตอนจบก่อน ถ่ายตอนท้ายตอนจบก่อน ดูไม่รู้เรื่อง จนกระทั่งหนังดำเนินไปจนถึง กลับมาตอนแรกแล้ววกกลับไปตอนจบอีกครั้ง ท่านจะรู้เรื่องทั้งหมดว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เอง ตอนนี้หนัง ดูเหมือนวันแรกก็จริงแต่เอาตอนจบมาฉายก่อน มันจะรู้เรื่องได้ยังไง นอกจากคนที่ ดูหนังรอบสองรอบสามนะ บางคนดูหลายรอบ แล้วก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ หากที่บ้านท่าน มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง มีรังนก แล้วก็นก ออกจากไข่ นกตัวนั้นลูกนก จิบจิบจิบ เกิดขึ้นมาบนต้นไม้ต้นนั้น หลังจากนั้นนกก็ค่อยๆโตขึ้นตามลำดับ โตจนกระทั่งถึงวันหนึ่ง นกกับท่านพูดกันรู้เรื่อง ไม่รู้โตแบบไหน ท่านก็ไปคุยกับลูกนก ถึงต้นไม้ที่มันอยู่ ลูกนกก็คุยคุยคุยเรื่องต้นไม้เรื่องต้นไม้เรื่องต้นไม้เรื่องผลไม้ที่ออกลูกให้ท่านฟัง ด้วยความชื่นชมยินดี ว่าเป็นมันเป็นของมัน ท่านก็เอ๊ะ เธอบอกว่าต้นไม้เป็นของเธอเหรอ เอ้าใช่สิ ก็ ฉันอยู่ที่นี่อ่ะ นี่มันเป็นของมันไอ้ของฉัน เห็นไหมล่ะ มันโตขึ้นทุกวันเลย ฉันก็โตขึ้นทุกวัน เราโตขึ้นด้วยกัน เวลาฉันไปหาปุ๋ยหาอะไรมาหยอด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 ที่โคน มันก็แข็งแรงออกลูกเห็นไหม ฉันดีใจมากฉันมีความสุขมาก เวลามันออกลูก ออกมาเป็นผลไม้ แต่บางช่วงเวลาที่เพลี้ยมีหนอนมากิน ฉันก็เศร้าใจนะ ฉันทุกข์ใจกับต้นไม้ของฉัน ต้นไม้ของฉันจะต้องตายแล้ว เราจะต้องตายด้วยกันอีกแล้ว ท่านยืนฟังนกพูดสักพักท่านชักเอะใจแล้ว นกเข้าใจอะไรผิดแล้ว ท่านบอกว่า ลูกนก อย่าหาว่าเสือกเลยนะ แต่จะบอกความจริงให้ ว่าต้นไม้กับลูกนก ไม่เกี่ยวกันเลย นกเคือง พูดกันอยู่หลายต่อหลายตั้ง พูดกันไม่รู้เรื่อง ท่านพยายามคิดว่าทำยังไงวะ นกถึงจะรู้ความจริง ท่านจึงโพล่งขึ้นมา อาศัยด้วยความที่เคยเป็นนักปฏิบัติมาก่อน จึงบอกลูกนกบอกว่าเอาอย่างนี้ นกเอ้ย ด้วยความหวังดี จากนี้ไปนะ สังเกตตัวเอง แล้วก็สังเกตต้นไม้ไปเรื่อยๆ ตามดูตามรู้ ไปเรื่อยๆ แล้วสักพัก เธอจะเห็นความจริง จากนั้นท่านก็ผละออกจากบ้านนั้นไป ธุระที่อื่นเป็นเวลานานหลายปี ในเวลาต่อมา ท่านกลับมาที่บ้านหลังนั้นอีก นั่งชมสวนอยู่เห็นต้นไม้แวบขึ้นมาเห็นนกเกาะอยู่พอดีตัวมันโตขึ้นแล้ว จึงเดินเข้าไปหาลูกนกไม่ใช่ลูกนกแล้วตอนนี้นกตัวโตแล้ว ด้วยความคิดว่าเที่ยวนี้มันต้องรู้ความจริงแล้ว เพราะมันโตแล้วมันน่าจะมีวุฒิภาวะพอแล้ว แล้วมันก็สังเกตมาเรื่อยๆแล้ว ตามดูตามรู้มาเรื่อยแล้ว เป็นไงล่ะนก รู้ความจริงแล้วใช่ไหมว่าต้นไม้กับแกน่ะ มันไม่เกี่ยวกันเลย มันเป็นคนละส่วนกันแกไปยึดเฉยๆว่าต้นไม้เป็นของแก นกบอกพูดอะไร เมื่อหลายปีก่อนก็บ้าพูดอย่างนี้ทิ้งแล้ว นี่มาถึงยังพูดอย่างนี้อีกฉันก็สังเกตมาตลอดนี่แหละ แต่ฉันก็ ทำไมอ่ะก็ต้นไม้ก็เป็นของฉันอยู่ดีอ่ะ งานนี้เจ้าของบ้านเอะใจ นกมันดูยังไงเนี่ย ทำไมมันถึงไม่เห็นน่ะ ว่าต้นไม้กับมันไม่ใช่สิ่งเดียวกันน่ะ มันไปยึดต้นไม้ขึ้นมาเฉยๆอ่ะ ทำไมมันถึงไม่เห็นน่ะ ท่านเริ่มรู้สึกว่าเรื่องง่ายๆกลายเป็นเรื่องยากซะแล้วแฮะ หลังจากนั้นเจ้าของบ้านเริ่มแอบดูนก ของตัวเองว่ามันดูต้นไม้ยังไงมันถึงไม่รู้ ไม่ต้องมากเลย เฝ้าดูแค่วันเดียวอ๋อเลย ไอ้นกเอ้ย มันดันดูต้นไม้แบบแม่ดูลูกนี่หว่า แล้วมันจะไปรู้ความจริงได้ยังไง ทำไมเหรอแม่ดูลูกเป็นไงเหรอ ถ้ามีคนมาบอกคุณบอกว่านี่ ลูกคุณนะ ปากเสีย เกเร แกล้งเพื่อน ไม่มีสัมมาคารวะ มูมาม ความจริงท่านปี๊ดขึ้นตั้งแต่คำแรกแล้ว ไม่รอจนถึงคำที่สี่แล้ว ดีไม่ดีตุ๊บกลับไปแล้ว ท่านโกรธตั้งแต่เขาพูดคำแรกแล้ว หลังจากนั้น ด้วยความขุ่นเคืองแต่เอาไหนลองดูดิมันจริงอย่างที่เขาว่าป่ะลูกเรา ลูกท่านก็ด่าเพื่อนที่เล่นด้วย เด็กมันก็อย่างนี้แหละ กินอาหารมูมามเอ้าก็มันหิวอ่ะ ไม่มีสัมมาคารวะเด็กรุ่นใหม่ก็อย่างนี้ทุกคนแหละ มันเป็นอะไรอ่ะ ไอ้นั่นก็ใส่ร้ายลูกจนเกินเหตุ อีก2 วันผ่านมาเพื่อนข้างบ้านเอาลูกมาฝาก เพราะเขาจะไปเข้าคอร์สปฏิบัติ7 วัน เลยเอาลูกไปฝากข้างบ้าน ทะเลาะกัน เด็ก2 คนทะเลาะกัน ไอ้นั่นก็ด่าไอ้นี่ไอ้นี่ก็ด่าไอ้นั่น ตอนกินข้าวก็หกทั้งคู่เลย ไม่มีสัมมาคารวะเจอเราเลี้ยงแทนให้มันยังไม่เคยเคารพไม่เคยยกมือไหว้ ท่านบอกโหยแม่มันสอนมาไงวะเนี่ย ทำไมเกเรอย่างนี้อ่ะด่าเป็นไฟเลยกินอาหารมูมามชิบเป๋งเลยที่บ้านใส่อยู่กันต่ำมากเลย เนี่ย ลูกคนอื่นเห็นหมดเนี่ย ลูกตัวเองมองไม่เห็นเลยอ่ะ เพราะมันมี ความเอ็นเอียง ในการดู วันนี้ท่านปฏิบัติมากี่ปีแล้ว ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ไม่ได้ว่าไม่รู้จะพูดถามทำไม เฝ้าตามดูตามรู้มานานแค่ไหนล่ะ ทำไมมันถึงไม่โพล่งขึ้นมาสักทีว่านี่มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะท่านดูกายกับใจเนี่ยด้วยความเอ็นเอียง ท่านไม่มีความตรงไปตรงมาในการดู ท่านไม่ดูลูกเหมือนกับให้กรรมการข้างนอกมาดูนี่ ถ้าท่านเอากรรมการข้างนอกไปจ้างคนนอกมาดูสิ ท่านจะเห็นเลยคนนอกจะบอกได้เลยว่าเด็กสองคนน่ะแย่พอกัน แต่นี่ท่านบอกว่าลูกท่านโอเคแต่ลูกคนอื่นใช้ไม่ได้เพราะท่านดูด้วยความเป็นเราเป็นของเรา ดูยังไงมันก็ไม่ขาด ดูยังไงมันก็ไม่แจ้งดูให้ตายเถอะ เพราะว่าอะไร พูดนะเสียงดังไปอย่างนั้นนะแต่ไม่ได้โกรธนะ เดี๋ยวนะว่าทำไมต้องดุด้วยวะ นี่ดูตรงนี้นะ เวลาเดินจงกรมเดินอย่างนี้ใช่ไหม เห็นอาการเคลื่อนนะ เห็นอาการเคลื่อนนะไม่ใช่เห็นเท้าขวาเท้าซ้ายนะ ไม่ใช่เราดูเท้าเดินนะ เมื่อจิตตั้งมั่นสิ่งที่จะเห็นมีแค่สองอย่างนะมีผู้รู้ กับโทษนะ ผู้ถูกรู้ จะเป็น รูปหรือจะเป็นอาการหรือเป็นพฤติกรรมหรือเป็นพลังงานที่ออกมาก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเดินจงกรมถูกจริงๆเนี่ยไม่นานต้องโพล่งขึ้นมาแน่ๆว่านี่เป็นธาตุไม่ใช่เรา เพราะมันจะเหลือแค่ผู้รู้กับผู้ถูกรู้ ไม่มีเราเพราะตำแหน่งมีอยู่แค่นี้ กำลังฟังผมอยู่เนี่ย ทำความรู้สึกที่ก้นครับ อาสนะเป็นยังไงครับ นิ่มอุ่นถูกไหมครับ ก่อนผมพูดมีอาสนะไหม ก่อนผมพูดมีก้นไหม ก้นมีตอนผมพูดให้ มันจึงดำริตรึกก้นขึ้นมา มันจึงฉายก้นขึ้นมา ตอนฉายก้นขึ้นมาเนี่ยตอนนี้อ่ะสังเกตที่ก้นครับ รู้ลมไหมครับ ไม่รู้ เห็นแล้วยังวิญญาณปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันดับอย่างนี้ ไอตัวนี้ไม่กระพริบ นะ เวลาเดินเดินอย่างนี้นะเดินไม่ใช่เดินอย่างนี้ <coughs> พูดมันดังจัง ให้เห็นว่ามีแค่นี้ก่อนเห็นธรรมคู่ก่อน มีผู้รู้กับผู้ถูกรู้มีแค่นี้ แล้วเดี๋ยว ไม่นานละนะ แล้วก็ภาวนาไป คล้ายๆทำเล่นๆอย่าจงใจให้มาก อย่าบีบคั้นอย่าข่มขืนใจ นะอย่าข่มขืนใจเพราะว่าใจจะไม่เกิดกรรมนิโย คือ อาการแคล่วคล่องว่องไวของจิตมันจะเกิดไม่ได้ เพราะท่านทำแบบ ทำไม่เหมือนเขาเป็นกัลยาณมิตรอะทำเหมือน ภาวนาเนี่ยภาวนาแบบ เรื่องโคนันทวิสารน่ะนะ เด็กรุ่นใหม่รู้ไหมเนี่ย เรียนไหม ไม่ได้เรียนนะ หรือว่าผมเรียนอยู่โรงเรียนเดียวเนี่ย <laughs> โคนันทวิสารเนี่ยเป็นวัวที่ เจ้านายเนี่ยด่าเอาพูดเอาจิกเอาตีเอาวัวไม่ยอมเดิน ทำไงก็ไม่เดิน จนกระทั่งไปถามคนหรือว่าคนเดินผ่านมาอะไรเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนาน เขาบอกว่าไปพูดกับวัวดีๆสิ วัว พระเจ้าพระคุณช่วยเดินเถอะนะอะไรเงี้ยนะ วัวก็เลยเดินพูดกันดีๆก็ได้ จิตมีธาตุรู้นะตรัสรู้ได้ทีเดียว อย่าทำเหมือนเขาเป็นเด็กๆอย่าทำเหมือนเขาเป็นแบบ เป็นควาย จริงๆเขาน่ะไม่ได้เป็นหรอก ค่อยๆตะล่อมเข้ามาเนื่องจาก มันเป็นธรรมชาติที่ เรียนรู้ได้ ฝึกได้ แต่เพราะความไม่รู้ เขาจึงไปยึดถือ เขาจึงไปยึดถือขันธ์ เขาจึงไปยึดถือตัวเอง เมื่อไปยึดถือขันธ์จึงก่อให้เกิดเหตุเกิดของขันธ์ เอาละนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่ลงไปในรายละเอียดอะไรละนะเพราะว่า พูดมา2 ชั่วโมงท่านอาจจะจับได้ตรงเดินจงกรมนี่แหละนะ เอาตรงนี้ไปก่อน พูดทิ้งไว้วันหลังกลับมาเปิดย้อนฟัง หรือไม่เดี๋ยวจะพูดอีกครั้งหนึ่งวันสุดท้ายนะ หรือไม่ก็จะเป็นบททดสอบตอนที่หลวงพ่อมา ถ้าท่านฟังทุกอย่างรู้เรื่องรู้ทุกคำตื่นโอ้โห เบิกบานเหลือเกินเข้าใจ สภาพ ที่หลวงพ่อบรรยายก็นั่นก็ถือว่า ท่านเกิดสัมมาทิฏฐิแล้ว เอาละนะครับไปภาวนากันแล้วก็มาเจอกันอีกทีหนึ่ง 6 โมงตรงนะเพื่อมาทำวัดเย็นกัน ก็บริหารเวลาเองนะครับคอร์สเข้มใครเพิ่งมาครั้งแรกใครมาบ่อยๆแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ใครมาครั้งแรกก็ท่านจะอยากจะอาบน้ำเลยก็อาบหรือจะไปอาบก่อนนอนเลยเตรียมบริหารจัดการเองหมด แต่ยังไงก็ตาม สำรวมอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ มีสติระลึกเอาไว้นะครับเมื่อกี้ได้ฟังแล้วผู้อยู่ใกล้นิพพานก็คือทำอยู่อย่างนี้แหละ เป็นผู้มีศีลตอนนี้ไม่มีปัญหาหรอกนะตอนนี้จัดการที่ใจ นะแล้วก็โภชเนมตัญญุตา อย่าให้ไอ้เครื่องชงหรือว่าเคาน์เตอร์เครื่องชงมันดูดนะ เดินเดินโอ้ยเบื่อเว้ย เดินไปแต่ห้องนั้นนะอยู่ห้องนั้นมากกว่าอยู่ห้องตัวเองอีกนะ เดี๋ยวก็ชงเดี๋ยวก็ชงคือไม่รู้จะทำอะไรอ่ะวันๆโอ้เบื่อเว้ยชงอยู่เรื่อยระวังเบาหวานกลับไปก็เบาหวานพอดี มีทั้งน้ำแดงทั้งโอวัลตินทั้งอะไรเต็มไปหมดนะไม่รู้มีป่ะผมไม่ได้ไปดู เอาแค่บอกตัวเองว่า 4:30 มื้อเดียวเลิกนอกนั้นน้ำเปล่านะ หรือจะมากกว่านั้นนิดหน่อยก็อย่าให้มากนะนิดหน่อยนิดหน่อย เช้าๆอาจจะกาแฟถ้าใครติดกาแฟนะ การนอนการอะไรก็ น้อยๆนะครับปวดหลังบ้างก็เอนลงไปได้แต่ว่าก็ลุกขึ้นมาเร็วๆ เตียงยี่ห้อนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะ พอมันลงแล้วมันไม่ค่อยให้ขึ้นอ่ะ มันเราก็จะโทษเตียง เพราะเราถนัดเรื่องจะโทษโยนความผิดไปให้คนอื่น ถ้ามาเข้าคอร์สแล้วนั่งสมาธิไม่สงบเนี่ยเพราะอาจารย์ไม่ดีนะ สถานที่ไม่สัปปายะอาหารเมื่อเช้าอะไรเงี้ยนะ เราจะโทษคนอื่นหมดเราไม่เคยดูตัวเองเลย ว่าเราสร้างเหตุอะไรมา เอาละนะครับกราบพระแล้วก็เชิญไป แค่วันแรกก็ดุเดือดแล้ว